ครับ กินข้าวแล้วบ่อ้าย
ยังครับ
ครับผม ครับผม ซื้อข้าวกับข้าวมาฝาก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายๆ ครับ ครับ สวัสดีครับลุง ทานข้าวเย็นยังครับผม โอเค อันนี้ผมซื้อกับข้าวมาฝากกับน้ำส้มสด ครับผม ไป ครับ สวัสดีครับผม ทานข้าวเย็นหรือยังครับ
อ๋อ ครับ
ผมซื้อมาฝากสองกล่อง
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ครับ กับน้ำส้ม
ครับผม
ครับ
มาจากไหนครับนี่
มาจากเมืองลาว
โอ้
พา
ครับผม
น้องเพิ่นมารักษา
ครับผม ขอบคุณมาก
ก็เลยซื้อมาฝาก
เดินทางปลอดภัยนะครับ
ครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ ครับผม สวัสดีครับ ครับผม กินข้าวแลงแล้วบ่ครับ ผมซื้อกับข้าวมาฝาก <laughs> ครับผม ซื้อกับข้าวมาฝากครับผม ไป ค่ำแล้ว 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 บัดนี้ กลับ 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 กลับ
กลับก่อน
โดย เอ้า บ่มีฮอดมือสบายดีนะ เดี๋ยวจั่งสบายดีก็ได้ ไป กลับก่อน กลับก่อน บัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ มืดแท้นี่ ไป เดี๋ยวเฮาสิกลับก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย กับน้องสิงไซเพิ่นก็ได้นอนอยู่โรงพยาบาลอีกคืนหนึ่ง เดี๋ยวสิไปเล่าให้ฟังว่ามันเป็นแนวใด หมอเพิ่นว่าแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ สรุปแล้วก็ยังบ่ทันได้ฮู้ผลตอนนี้ก็ได้ มีแต่ไปซื้อกับข้าวกับน้ำให้ประตูเพิ่น แล้วก็ส่งประตูเพิ่นไปพักไปผ่อนเนาะ พักผ่อน ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย บาดนี้ สบายดีเด้อพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคน ไป โต ข้าวกล่อง
เครื่องในนี่นะครับ ได้แล้ว
อะไรไหมคะ
ข้าวกล่อง ข้าวกล่อง
ดูก่อนเลยครับ
คือช่วงที่เป็นแต่แซ่บๆ เนาะ
แกงเห็ด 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 แกงจืดจ้า
กล่องจักบาทครับ
แกงหน่อไม้ส้ม
35 ค่ะ สามกล่อง 100 ได้
สามกล่อง 100 ก็ได้ ประตูเอาหยังประตู
อันนี้จะเป็นตับหวานนะฮะ ลาบหมู 50 บาท
ตัวอยากข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียว
50 บาททุกรายการนะครับ
กินอันนี้ก็ได้เนาะ เอาเลย เอาเลย
ได้นะคะ
ลาบหมูครับผม ต้มแซ่บหมู 30 บาทจ้ะ
เอาอัน
ยกมาเลย
25 บาทค่ะ
ตัวไหนดีฮะ
กล่องเดียวนี่ พอบ่
หน่อไม้ดอง
อ๋อ
35
มีหลายเมเจอร์ฮะ อันนี้ยำมะม่วงนะฮะ ส้มตำมีเลยฮะ
เอา ถ้างั้นเอาให้ผม
ลาบหมูครับผมคุณหมอ ได้แล้วครับ
ใช่ครับ หิวด้วยประตู เอายังอีกบ่ อิ่มบ่อันเดียว
ยกมาเลย
รวมได้เหมือนเดิมค่ะ
เอา
ส้มตำยำมะม่วงยำมีนะฮะ ได้ดูครับ
ผักขิง
ไอ้คืออ่ะ
ผักถั่ว พริกแกง
หน่อไม้สดหน่อไม้ดองมีฮะ ได้ดูกันเลย
เอามาอีกถุงนึงก็ได้
ได้
เดี๋ยวดูกันนะครับ
อันไหนเพิ่มคะ
ขอบคุณครับ
เอาใส่เลยก็ได้อันนี้
เดี๋ยวดูกันเลยครับผมหมกไข่ปลาจะเป็นหมกหม้อฮะลองดูไหมฮะ
ผัดกะเพรา ไข่ดาวโอเค อันนี้ข้าวมันไก่เหรอครับ
ไม่ใช่อันนี้รวมอันนี้ข้าวมันไก่ธรรมดา
เดี๋ยวดูกันเลยครับสวัสดีครับ
มีราคาเท่ากันใช่ไหม
ราคาเท่ากัน
เอารวม3กล่องครับ
ได้ค่ะ
เอาอีก3กล่อง
จ้า ได้ครับถามได้มีคิดตังค์เพิ่มไหม
เอาอันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
ไม่เอาแค่รวม3กล่อง
ว่า เอาแค่รวมสาม
ครับผม
เป็น335ค่ะ
335 บาท
เดี๋ยวดูกันเลยจ้า ยอเอายอยำ
โอเค
เดี๋ยวดูกันเลยครับผมส้มตำยำมะม่วงมีนะครับ
จ้าขอบคุณครับผม
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
จ้าจ้า เอาซื้อในประตู
ขอบคุณนะคะ
ครับ ไปพี่น้องเลย มา หิวในประตูอันนี้ เดี๋ยวเอา เข้าให้ทั้งอันนี้ก่อนพี่น้องเนาะเอาเข้าให้ทั้ง อ้ายรปภ.เพิ่นก่อน บ่ฮู้ว่ากินข้าวกินน้ำแล้วบ่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาก็ มีน้ำจิตน้ำใจเล็กๆน้อยๆเนาะซื้อข้าวมา2กล่อง พี่น้องเอ้ยก็มีบ่หลายดอกก็แบ่งก็หลายอยู่เด้เนาะหลายกล่องอยู่แบ่งปันกันกินมาบ่ตุนมา เอาน้ำให้เพิ่นนำนี่ ปันกันกินพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮาก็มีบ่หลายแต่ก็อยากแบ่งพี่น้องเอ้ย ข้าว2กล่องกับ น้ำส้มคั้นสด ให้ทั้งอ้ายเพิ่นกัน ตัวพี่น้องเอ้ย ครับผมสวัสดีครับ กินข้าวแล้วบ่อ้าย
ครับ
ครับผมครับผมซื้อข้าวกับข้าวมาฝาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณหลายๆซื้อครับครับผมครับผม ไป พี่น้องเอ้ยมีอ้าย
อยู่สองคนครับ
สองคนบ่
เอาน้ำ
เอาน้ำให้เพิ่นอีกขวดนึงเนาะ ครับผมน้ำอีกขวดนึง
ขอบคุณหลายๆครับ
จ้าครับครับขอบคุณครับครับ
ขอบคุณครับ
แม่น ไป โอ้ ตู้พ่อเพิ่น อันนี้อยู่นำกันเนาะ ไป พี่น้องเอ้ย เฮากำลังสิย่างออกเนาะ ออกจากโรงพยาบาลพี่น้องเอ้ย ก็เลยมาตู้พ่อ อย่าว่าน้ำหนักพี่น้องเอ้ย ใช้ของเจ้าเด้อ
ถุง
ฮะ อยู่ในถุงพุ
เจ้า
โอเค เอาน้ำเจ้าไหม เอาขวดหนึ่งก็ได้ โอเค ไป ไปซื้อกับข้าวมาฝาก รปภ. เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นกะโบกรถโบกลางพี่น้องเอ้ย เฮากะบ่มีหยังตอบบุญแทนคุณเนาะ ทางโรงพยาบาลเพิ่นก็รักษาให้ทางเคสผู้ที่เฮาพามานี่ก็สองเคส น้องนา น้องโม แล้วก็สามเคสนี่ แล้วก็น้องสิงห์ไชพี่น้องเอ้ย เฮาก็บ่เคยมีหยังตอบบุญแทนคุณเพิ่น อันนี้มันก็เนาะ อาจจะบ่ซ่อยได้หลายดอก ก็ยังพอซ่อยเพิ่นบรรเทาเนาะ ความหิวไปสักระยะหนึ่ง เพราะว่าตอนนี้ก็ 6 โมงแลงแล้ว 6 โมงเย็นแล้วเนาะ เพิ่นก็จะได้กินข้าวเย็นข้าวแลง พี่น้อง ซื้อข้าวกล่องมาฝากเพิ่น ก็บ่แพงบ่หยังดอกพี่น้อง กล่องละ 35 บาท สามกล่อง 100 แม่ค้าเพิ่นลดให้เนาะ ไปพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ ไป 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 สวัสดีครับลุง ทานข้าวเย็นยังครับผม โอเค อันนี้ผมซื้อกับข้าวมาฝากกับน้ำส้มสดครับผม ไป <laughs> ไปพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็กำลังเบิ่งรถเบิ่งลางออกอยู่เนาะ บ่าวเตียงตอน พี่น้องเอ้ย ตอนเช้าเห็นหลายอยู่เนาะ ทางเพิ่นมาโบกรถโบกลางพี่น้องเอ้ย ก็ทรงสิบ่มีเวลาเนาะ เพิ่นก็ปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มงวดพี่น้องเอ้ย เบิ่งรถเข้ารถออก บ่ ผัดกะเพราอันนี้พี่น้องเอ้ย ใส่น้ำส้มแล้วบ่ตุน น้ำส้ม น้ำส้มคั้นสด คั้นสดๆ มีประโยชน์พี่น้องเอ้ยเนาะ หนึ่งกำลังแรงใจ ฮ้อน เอ้า พี่น้องเอ้ย กะเรื่องของน้องสิงห์ไชเพิ่นกะ ຍັງບໍ່ຮູ້ຄຳຕອບມື້ນີ້ກໍໄດ້ ໝໍເພິ່ນບອກວ່າຟັງເບິ່ງມື້ອື່ນ ເພາະວ່າໝໍຜູ້ເພິ່ນຮັບຜິດຊອບໂດຍຕົງນະ ເພິ່ນກັບແລ້ວ ມີແຕ່ຖ້າຟັງມື້ອື່ນເນາະ ເພິ່ນໃຫ້ມາຟັງຜົນ ແລ້ວມາຈ່າຍເງິນພ້ອມ ແຕ່ຊິເອົາຈັ່ງໃດຕໍ່ກໍຈັ່ງວ່າກັນອີກ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ແຕ່ໃນ ນະ ຕອນນີ້ ໃນມື້ນີ້ນີ້ ເຮົາຍັງບໍ່ຮູ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫິວເຂົ້າຫິວນ້ຳ ຜູ້ໃດກໍໄດ້ ພາປະຕູໄປພັກຜ່ອນ ແລ້ວກໍຈັ່ງວ່າກັນບັດນີ້ເນາະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ພໍ່ລຸງເພິ່ນກໍນັ່ງຍາມຢູ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ครับ สวัสดีครับผม ทานข้าวเย็นหรือยังครับ
อ๋อ ครับ
ผมซื้อมาฝากสองกล่อง
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ครับ กับน้ำส้ม
ครับผม
ครับผม
ครับผม มาจากไหนครับนี่
มาจากเมืองลาว
โอ้
พา
ครับผม
น้องเพิ่นมารักษา
ครับผม ขอบคุณมาก
ก็เลยซื้อมาฝาก
เดินทางปลอดภัยนะครับ
ครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ
ครับ ยังมีอีกอยู่บ่ ทางอ้ายเพิ่น
มี
ทางพุ้นบ่ครับ
หน่วยนั้นเป็นจุดของหัวหน้าอยู่ ป้อมใหญ่ ไปเยี่ยมเยียนได้
แล้วก็ทางพุ้นก็มีอยู่บ่ครับ มีเบิดเลยเนาะ
มี แต่เราจะวางจุดรอบอาคารโรงพยาบาล
อ๋อ
เพื่อมีเหตุต่างๆ ในโรงพยาบาลเหมือน
ครับผม
ที่ได้ยินข่าวแบบกราดยิงอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ป้องกันความปลอดภัย
นะครับ
ครับผม
ให้ผู้มาใช้บริการครับ
อ๋อ ครับผม ครับผม ขอบคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ ครับผม
ปลอดภัยครับ
<laughs> ไปพี่น้องเอ้ย บัดนี้เนาะ ทางนี้อ้ายเพิ่นก็แม่นเด้นี่ พี่น้องเอ้ยเนาะ
คือกันแล้ว
กลับแล้วบ่ ครับผม สวัสดีครับ ครับผม กินข้าวแลงแล้วบ่ครับ ผมซื้อกับข้าวมาฝาก <laughs> ครับผม ซื้อกับข้าวมาฝากครับผม
ชื่อเพจหยังครับ
บ่าวเตียงทองครับ
บ่าวเตียงทอง
เตียงทอง Channel จ้ะ ผมมาแต่เมืองลาว พาพี่น้องมารักษาก็เลย <laughs> ครับผม เคยเห็นในเฟซบ่ เคยติดตามอยู่บ่
เตียงทองว่าติครับ
เตียงทองครับผม
ครับผม
อันนี้สิกลับหรือว่า
ขี่ไปผมมาถาม
เหรอ อ๋อ จ้า จ้า ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ <laughs> เพราะว่าเพิ่นก็สิมีหลายพี่น้องเนาะ ตอนเช้าแฮ่งหลาย เพิ่นดูแลความปลอดภัยอยู่นี่นี่แหละ เฮาก็บ่มีหยังให้ มีแต่น้ำจิตน้ำใจเล็กๆ น้อยๆ นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปเบิ่งรถเบิ่งลางเด้อ ไป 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 พี่น้องเอ้ย โธ่ ไปซะพี่น้องเอ้ย บัดนี้ยังจักก่องบ่ตูน?
ยังสอง
ซื้อมานี่เก้าก่องเนาะ เพราะว่าบ่เตียงให้ผู้ละสองก่อง ผู้ละสองก่องเลย เพราะว่าส่วนโตบ่เตียงหั้นนะพี่น้อง ก็บ่เตียงสาเหตุที่ให้ผู้ละสองก่องนะ คือถ้าบ่เตียงกินนะพี่น้อง หรือว่าเป็นนำบ่เตียงกินหลายไปจัก ก่องเดียวนี่บ่อิ่ม ก่องเดียวนี่นะ ต้องสองก่องนะมันจั่งแน่นเนาะ
แม่น
ก็เลยให้สองก่องไปเลย ไปซะ มีแต่เฮาสิเลาะกลับแล้วก็เบิ่ง ทางอ้ายๆ เพิ่นอาจจะโบกรถอยู่ แล้วเฮาก็เนาะ เอาให้เพิ่นเนาะ พอได้เพิ่นกินแลง แล้วก็อย่างน้อยก็พอได้ซอยเพิ่นในคาบแลงนะพี่น้องเอ้ย พอได้บรรเทาหิวเนาะ มีแต่ว่าเรื่องน้องสิงไซกะ บ่เตียงได้ถามทั้งพยาบาลเพิ่น ทั้งแพทย์ทั้งหมอเพิ่น หมอใหญ่เพิ่นยังบ่อยู่เนาะ หรือว่าอาจารย์หมอเพิ่นผู้ที่รับผิดชอบโดยตรงน่ะเพิ่นบ่อยู่ เบิดเวลาเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย แล้วก็เพิ่นบอกว่ามีแต่ว่ามื้ออื่น มื้ออื่นแหละจั่งเข้ามาจ่ายเงินจ่ายคำ แล้วก็เพิ่นสิอธิบายให้ฟังว่าเฮ็ดจั่งใด จั่งใดต่อเนาะ เพราะว่าตอนนี้ได้เข้าห้องที่ซีสแกนแล้ว ออกมาแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่าผลตรวจก็ทันได้ออกเนาะ น้องสิงไซเพิ่นก็ปลอดภัยดีพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่าประสบผลสำเร็จไปอีกขั้นตอนหนึ่งพี่น้องเอ้ย ก็สิได้รักษาหรือได้กลับบ้าน หรือว่าต้องอยู่ต่อ หรือว่าจั่งใดก็ต้องฟังเบิ่งมื้ออื่น ค่าใช้จ่ายสิเบิดเท่าใดก็ฟังเบิ่งมื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ยังบ่ฮู้คำตอบ ไป สิมีเลาะกลับแล้วก็สิเมือส่งพ่อตู้เพิ่นพักผ่อน เฮาอาบน้ำอาบในแล้วก็จั่งหากินข้าวกินน้ำ เพราะว่าบ่เตียงทันได้กิน ยังทันได้อยากตอนนี้เนาะ ค่ำๆ พุ้นแหละ มีแต่พ่อตู้เพิ่นนั่นแหละ พี่น้องเอ้ย ไปตู้ ไปขึ้นรถ ไปเมือ ไป เห็นบ่ โอ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะ ไป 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 เลาะกลับก่อนบาดนี้ ค่ำมืดตึ๊ดตาแล้ว ค่ำไวยามนี้ โอ้ สิ่งแท้ สิ่งแบบนี้บ่ น้องสิงไซบัดใหญ่มานี่
สายสิ่ง
สายสิ่งเด้อ ทางอ้ายเพิ่นเนาะ พี่น้องเอ้ย มีทุกจุดทุกที่เนาะ
ปลอดภัย
แม่น เอากับข้าวให้อ้ายเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นดูแลความปลอดภัยอยู่ มาบ่ตุนมา
โดย
ไป ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ครับสวัสดีครับไอ้ กินข้าวแลงนะบ่มื้อนี้ ครับผมซื้อนะมาฝากครับผม ครับผม จ้าขอบคุณหลายๆครับอ้ายครับ <laughs> โอ้อ้ายยามอยู่นี่เนาะ
ครับผม
โอ้จ้าจ้า ไปพี่น้องเอ้ย เฮาก็ ซื้อกับข้าวมาฝากเนาะทางอ้ายๆรปภ.เพิ่นยามพี่น้องเอ้ยอยู่โรงพยาบาลศรีนครินทร์นี่แหละเฮาก็สิออกทางใหญ่ถนน ใหญ่แล้วก็ข้ามไปฝั่งนู้นแล้วก็เมือบาดนี้เนาะ ไป หาหม่องกลับรถก่อน โอ้ยฮอดแล้วฮอดแล้วศรีนครินทร์ บ่แม่น รัชนี รัชนีหอพัก เรียบร้อยบาดนี้บ่ตูน
นี่มันจอดบ่
บ่ตูน Channel
นี่แหล้วข่อยว่า อันหน้าบ้านนี้ติได้บ่อน
เออแล้วจังว่าเฮาจอดนี่ซื่อเนาะ สิบ่บ่ได้เบิ่ง ก็นึบเลยบ่ตูน
เต็มเลยเนาะ เดี๋ยวขึ้นมา
ซอกพุ่นละเบิ่งซอกข้างหน้าพุ่น
ข้างหน้า
นี่ เออ รอดตายไป นี่เจนึงไปเปิด โอเค ไป และจังหน่อยก็ไปหากินข้าวกินน้ำ พี่น้องเอ้ย ไปไปไป อยู่แถวนี้มีล้างรถตอนกลางคืนไหม
กลางคืนเหรอครับ
ครับ
ไม่มี
มีแต่ล้างมีแต่กลางวันเนาะ
ใช่
โอเค ครับผม
ถ้ากลางคืนก็มีแต่ล้างเองที่หยอดตู้แล้วก็ล้างเอง
อ๋ออยู่ที่ไหนครับ
เป็นสเปรย์
อยู่ที่ไหนครับ
ถ้า ขี่ไปอยู่มันก็เห็นนะ
อ๋อมันจะมีทั่วไปใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคโอเค โอเค
ในเมืองวนๆไปก็เห็น
ครับผม
จำนึกไม่ออก
<laughs> บ่ค่อยมีเวลาล้างรถ มา พี่น้องเรียบร้อยร้อยเรียบบาดนี้ เนาะ ตู้พอ ใช้ได้หยังมากินในมื้อนี้
สาลี
กับข้าว
ข้าว
อิ่มบ่กล่องเดียว
อิ่มอยู่
พี่น้องเอ้ยมีแต่ ที่ให้ประตูเพิ่นขึ้นไปพักไปผ่อนเนาะ เพราะว่า ຫຼານນ້ອຍກໍນອນຢູ່ໃນໂຮງໝໍກັບລູກ ພີ່ນ້ອງ ກໍຍັງບໍ່ຮູ້ຜົນ ແຕ່ວ່າກໍຂ້າມໄປຂັ້ນຕອນໜຶ່ງແລ້ວເນາະ ກໍຄືໄດ້ເຂົ້າໄປຕວດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຼືວ່າ CT ສະແກນເນາະ ແລ້ວຫຼັບຍາກບໍ່? ໃສ່ຢາສະຫຼົບເພິ່ນບໍ່ຢາກຫຼັບເນາະ.
ບໍ່ຢາກຫຼັບ.
ໝໍຈົນບອກເອີ່ຍປາກວ່າແຂງແຮງ ສົມຊື່ກັບສາຍຊິງຢູ່ດອກ ພີ່ນ້ອງເນາະ ແຂງແຮງຂະໜາດນ້ອງເພິ່ນບໍ່ຄ່ອຍຫຼັບ. ບໍ່ຕຽງກະຖືວ່າຫາກະຮູ້ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບໍ່ ບາງຄົນນີ້ຊິອ່ອນແອ ຢາກຫຼັບງ່າຍ ຕາມໝໍເພິ່ນວ່າເນາະ. ມີແຕ່ໄປພັກຜ່ອນແລ້ວມື້ອື່ນເນາະ ທາງໝໍເພິ່ນກໍຊິບອກວ່າຜົນຕວດອອກມາເປັນແນວໃດ ເຮົາກໍຕ້ອງຈະໄປຟັງຜົນ ແລ້ວກະໄປຈ່າຍເງິນຈ່າຍຄຳ ແລ້ວກະຊິຢູ່ຕໍ່ ຊິໄດ້ຢູ່ຕໍ່ ຫຼືວ່າເພິ່ນຊິໃຫ້ກັບບ້ານກ່ອນ ຫຼືວ່າຜົນຕວດມັນອອກມາແນວໃດ ກໍຍັງບໍ່ຮູ້.
ໂດຍ.
ຍັງບໍ່ໃຫ້ຄຳຕອບບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ວ່າເພິ່ນຕວດມື້ນີ້ ຫາກໍໄດ້ຕວດ CT ສະແກນເນາະ ຫຼືວ່າອີ່ຫຍັງເພິ່ນເອີ້ນນະ SMC ບໍ ແລະ ມື້ອື່ນນີ້ບ່າວຕຽງກໍບໍ່ແນ່ໃຈວ່າຜົນຕວດຊິໄວປານນັ້ນຫຼືບໍ່ ແຕ່ປົກກະຕິມັນນະອາດຈະບໍ່ໄວປານໃດ ແຕ່ວ່າເພິ່ນອາດຈະເຂົ້າໄປຄຸຍ ໃຫ້ຄຸຍລາຍລະອຽດນັ້ນແຫຼະ ແລ້ວກໍຈ່າຍເງິນຈ່າຍຄຳໂຕອັນຕວດນີ້ເນາະ ວ່າຊິເທົ່າໃດ ກໍໄປຟັງນຳກັນ. ແຕ່ວ່າທີ່ແນ່ໆ ມື້ນີ້ນີ້ນ້ອງສິງໄຊກັບແມ່ເພິ່ນນີ້ນອນຢູ່ໃນໂຮງບານ ນອນຢູ່ໃນໂຮງໝໍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ສອງຄືນແລ້ວວ່າຊັ້ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປະຕູກໍມານອນຄົນດຽວ ນອນຫຼັບຢູ່ບໍ່ຄືນນີ້ນະ?
ຫຼັບດອກ.
ຫຼັບບໍ່? ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກໍເປັນຫ່ວງເຈົ້າ ປະຕູຊິນອນຫຼັບຢູ່ບໍ່ ວ່າເປັນຫ່ວງຫຼານ.
ຫຼັບ.
<laughs> ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ຊ່ຳເຄີຍຫຼັບ ຊ່ຳເຄີຍຕື່ນ.
ຕື່ນຈັກໂມງແຕ່ລະມື້?
4 ໂມງຄືນ.
4 ໂມງເຊົ້າ. ໂອ້ ຕີ 4 ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມັນຈະຢູ່ບ້ານກໍຈະແບບນັ້ນນະ ເຮົາເມືອແລ້ວກໍມັນບໍ່ຄ່ອຍຈະຫຼັບຕໍ່. ບາງເທື່ອເຄີຍເວົ້າພື້ນໝູ່ ໂອ້ຍ ໝູ່ວ່າ ໂກ ຕີແຕ່ມັນແຈ້ງໄວ ເພິ່ນວ່າ. ອ່ະ ໝູ່ເຈົ້ານອນໄດ້ <laughs> ນະ.
ຮອດຍາມລຸກແລ້ວຢາກລຸກໂລດເນາະ.
ມັນເຄີຍ ມັນຊິນ ຄັນເວົ້ານະ.
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍມີແຕ່ວ່າແນວນັ້ນແຫຼະເນາະ ກໍໄປພັກໄປຜ່ອນ ແລ້ວກໍທາງບ່າວຕຽງກໍຊິພາກັນອາບນ້ຳອາບໃນ ແລ້ວກໍກິນເຂົ້າກິນນ້ຳ ແລ້ວກໍມາພັກມາຜ່ອນຄືກັນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັ່ງໃດກໍຢູ່ດີມີແຮງເດີພີ່ນ້ອງເດີ ແລ້ວກໍຂອບບຸນຂອບຄຸນ ຂອບມົກຂອບໃຈ
ຂອບໃຈເດີ
ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ
ພີ່ນ້ອງ
ໂດຍຜູ້ທີ່ໃຫ້ກຳລັງໃຈເນາະ ນ້ອງສິງໄຊສາຍຊິງເຮົາ ພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍທາງພໍ່ຕູ້ ກໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ນຳກັນເບິດທຸກຜູ້ທຸກຄົນນີ້ແຫຼະ ຂໍໃຫ້ຕະຫຼອດປອດໄພເບິດທຸກຜູ້ທຸກຄົນເດີເນາະ. ມື້ນີ້ບ່າວຕຽງກໍພາທາງນ້ອງເພິ່ນນະ ໄດ້ ตรวจไปขั้นตอนหนึ่งแล้ว ตรวจตัวที่เฮาอยากหาตรวจมื้อนั้นแหละนะพี่น้องเอ้ย ก็รอผลตรวจบัดนี้ แล้วก็หมอเพิ่นสิว่าจั่งใด รักษาจั่งใดต่อไป ก็ฟังเบิ่งนำกันนะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้บ่าวเตียงขอตัวจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อน เจอกันมื้ออื่นเด้อพี่น้องเอ้ย อยู่ดีมีแฮงเบิดสู่ผู้สู่คน สบายดีพี่น้องเอ้ย ไป